สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผสมเกสรนะคะ เจ้า ยิมโนนะคะ ตัวนี้ก็คือ gymnocalycium vetteri หนามเดี่ยวนะคะ ต้นนี้ก็ ปลูกมาห้าปีครึ่งแล้วนะคะ ก็จะต้นใหญ่หน่อย ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ดอก ดอกก็ใหญ่มากด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตก สองสาม วันเขาก็เลย มีเวลาบานได้นิดเดียวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้ว ก็เลยต้องรีบละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เกสรตัวเมียเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ วันนี้นิกกี้จะ ผสมกับ gymnocalycium เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็น ดอกอีกสีหนึ่ง เพราะว่าคาดหวังว่าจะใช้ต้นนี้ค่ะ เป็นพ่อ นำเกสรของต้นนี้มาใส่นะคะ เพราะว่า อันนี้เขาหนามสวยแล้ว แต่ว่า เรายังไม่มีที่เป็นแบบดอกสีชมพูเข้มๆ เราก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะคะ สเต็ปแรกเราก็ใช้มีดนะคะ กรีด กรีดเบาๆอะค่ะ ตรงด้านล่างของดอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือ โอเค นี่ใช้มือดึงออกมาอย่างนี้ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมคะ ซูมกล้องได้ไหมเนี่ยซูมได้ไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้คือเกอ่าเขาเรียกว่าเกสรตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะ เวลานิกกี้ผสมเกสร นิกกี้จะดูก่อนว่า หนึ่ง เกสรตัวเมียเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้ได้เลยค่ะ กำลังดี เราอาจจะต้อง อาใช้ฟอร์เซตนะคะ กางเจ้าเกสรตัวเมียออกมานิดนึงนะคะ ตรงปลายๆของเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีขนเล็กๆ เพื่อไว้รับเกสรตัวผู้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ของเจ้าต้นนี้นะคะ ให้ดูเดี๋ยวยุบ โอเค ตัด เพื่อจะใช้เกสรตัวผู้ของต้นนี้ อันนี้อย่าตัดแรงนะ ถ้าใครตัดแรงอ่ะ เกสรตัวเมียมัน จะขาดนะคะ ก็ต้องค่อยๆตัด แล้วก็เอามือจับก้านไว้แบบนี้ด้วย ไม่งั้นมันก็จะหักนะคะ โอ้ อันนี้เกสรฟุ้งดีจังเลยค่ะ อันนี้ตัวเมียนะคะ อ้อยน้ำทำโอ้ นี่ค่ะเราได้มาแล้ว เห็นไหม แล้วก็ เพื่อเป็นการประหยัดเราก็จะผ่าค่ะ ก็จะได้เกสรตัวผู้แบบนี้นะคะ และเพื่อให้เป็นการคีบง่ายก็ จะผ่าไปอีก เพราะว่าอาจจะใช้หลายต้นนะคะ แล้วก็เราก็ใช้แค่ประมาณนี้ ไหมคะ ประมาณนี้นะ นี่ แล้วเราก็เอาฟอเซตที่เป็น ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ คีบเลย นะคะ นี่ เราก็จะได้เกสรตัวผู้มา เห็นไหมเอ่ย พอเราได้เกสรตัวผู้มาแล้วนะคะ เราก็เอามา ผสมกับเกสรตัวเมียเลย นิกกี้อาจจะต้องใช้วิธีเขี่ยแล้วก็ ขยี้เล็กน้อยเพื่อให้เกสรมันฟุ้ง เพราะปกติอะ ถ้าผสมช่วงบ่ายอะค่ะ เกสรเขาจะฟุ้งอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นช่วงเย็น ก็เลยอาจจะต้องมีการเกลี่ยเกลี่ย เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ โอเค แค่นี้เองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการผสมเกสรเจ้า gymnocalycium vetteri หนามเดี่ยวนะคะ หรือบางคนก็เรียกยิมโนหนามเดี่ยวเนาะ เรียกกันสั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูเกสรของ เจ้า หนามเดี่ยวกันด้วยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็คีบง่ายนะคะ นิกกี้ก็จะชอบผ่าแบบนี้แหละ เพราะว่ามันมี ต้นอื่นนะ ที่จะต้องใช้เกสรอีกเยอะ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูเดี๋ยวก่อน นี่ เวลานั้นมันก็จะได้เกสรแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นี่คือเกสรของเจ้าหนามเดี่ยว โอเค แล้วก็หยิบมาหนึ่งส่วน เนี่ยค่ะ ด้วยความที่ช่วงเนี้ยฝนมันลง ฝนมันตกบ่อยใช่ไหม มันก็ เกสรมันไม่ค่อยฟุ้ง เนี่ยค่ะ เห็นในในมือป่ะคะ มันไม่ค่อยแบบ ปกติ มันจะฟุ้งกว่านี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ปัญหาน้อย น้อยแต่มาก มากด้วยคุณภาพแล้วก็ดอกใหญ่ นี่นะคะ ก็ใช้ฟอร์เซตคีบแบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกมา โอ้ยมี นี่ติดมา นี่นะคะเห็นไหม โอเคแล้วเราก็ อันนี้น้องออกไปก่อนนะเดี๋ยวใส่พี่ต้นนี้ก่อน โอเคแล้วก็เอามาใส่ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะใส่เหมือนเดิม นี่ พวกนี้ให้เมล็ดเยอะอยู่นะคะ คือที่นี่จะไม่ได้ทำแท็กอะไรมากถ้าเป็นไม้เขียวแบบนี้ยกเว้นเป็นไม้ด่างนะคะ ก็คือเน้นเพาะไปเรื่อยๆเพาะเยอะๆ คู่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นอื่นอีก ที่จะเอา มาผสมกันนะคะ ก็ จะมีอีกหลายคู่เลย พี่เจนสวัสดีค่ะพี่เจนแวะเข้ามาดูไลฟ์ใช่ไหม อ่าแล้วก็จะมีอย่างน้องต้นนี้นะคะนี่ น้องต้นนี้ แล้วก็น้องต้นนี้ความจริงเขาบานแล้วนะคะ เขาบานแล้วแต่ว่า เขาหุบแล้วด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวนิกกี้จะทำ ทำต่อนะคะมีอีกหลายต้นเลยนะคะนี่ก็อันนี้ก็ใช่เหมือนกันแต่เขาเริ่มหุบแล้วค่ะเพราะว่าช่วงช่วงแบบช่วงเกสรมันฟุ้งๆเนี่ยเราเข้าโรงเรือนไม่ได้เพราะโรงเรือนเนี้ยมันไม่ได้เชื่อมกับบ้านนะคะมันก็เลยจะร้อนก็เลย ต้องมาทำตอนเย็นนะคะบางทีก็มีทำกลางคืนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเผื่อใครถ้าใครมีคำถามการผสมเกสรกลุ่มยิมโนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มแบบ เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีความต้องการเยอะหรือว่าเป็นกลุ่มกระแสก็จะเป็นแนวนี้แหละค่ะเป็น กลุ่มยิมโนหนามสวยแล้วก็หนามแปลกเป็นไม้หายากไม้สะสมนะคะก็ถามมาได้ใต้โพสต์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ